สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องครูฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดนี่เสื้อ FC ส่งมาใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะเคอรี่มาส่งถึงที่นะ คือเขาเพิ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะจัดส่งให้เมื่อวานตอนเที่ยงนะคะ แล้วเราก็ได้รับวันนี้ตอนเที่ยงเลยเนาะ
Okay.
ถือว่าแบบส่งรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ เราจะมาแกะกันนะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะคะเขาก็ส่งรูปมาให้ดูเนาะแต่ว่ามันก็แบบไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับของจริงเนาะเออฉะนั้นเราจะมาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่เห็นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีครอบครองสักตัวสองตัวนะอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะรอรับทำตลอดเวนะมาเป็นทีมครูฝ้ายด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป Central Plaza Udon Thani นะคะ หลังจากที่เราแกะแล้วนะ เราก็จะประเดิมเสื้อ FC KruFai นะคะ ด้วยการไปเดินห้างเซ็นทรัลนะ เออนะ มาถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาแกะกันเลย ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น แกะตรงไหนก่อนเนี่ย รู้สึกว่าเขาแบบ ห่อมาดีมากนะคะ จุดสิ้นสุดของ อันนี้มันอยู่ไหนเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ว้าวว้าว อ่ะ เอาเทปใส่ออกเลยนี่เราจะมาแกะกันเลย
Okay.
อ่าอยู่นี่อยู่นี่ ทุกคนก็ลุ้นด้วยใช่ไหมคะ เราลุ้นมากๆเลยนะ ออกมาแล้วนี่ เฮ้ยอยู่ในถุงอีกทีหนึ่งนะคะ ในถุงมีถุง และในถุงก็จะมีเสื้อ FC KruFai นั่นเอง เราอะ คือครูฝ้ายอะสั่งเบอร์ S นะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเล็กหรือเปล่าแต่ว่าเราชอบใส่เสื้อที่แบบว่ามันพอดีตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ดูก่อนไหนเบอร์ S มีเบอร์ M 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 M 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 เอ็ก แอล และอันนี้ S ปะ เบอร์เบอร์อ่ะตัวนี้เบอร์ S นี่มาแล้วดูดูอันนี้คือเขาจะแพ็คแบบเป็นแพ็คถุงมาให้ด้วยนะคะดู เอ้ยนี่เห็นข้างในนะเนี่ย ดูกันมาดูกัน อุ้ย ทัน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 อุ้ยน่ารัก โอ้เบอร์ S ก็ตัวใหญ่นะเนี่ย ทุกคนดูค่ะ จริง พอดีเลยนะคะ นี่แหละเราจะประเดิมใส่เสื้อ FC kruFai นี้นะคะ แล้วก็เราจะเปลี่ยนในห้องน้ำที่เซ็นทรัลแล้วเราก็จะเดิน ห้างเซ็นทรัลด้วยเสื้อนี้ นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนนี้เราถึงเซ็นทรัลพลาซ่าแล้วนะคะ ดูตอนนี้ดูชุดครูฝ้ายตอนนี้นะคะ คือวันนี้เป็นวันสอบกลางภาคแล้วเราชิลมาก เราก็เลยโรงเรียนให้ใส่ชุดพละได้นะคะ วันนี้พอดีเลยเรามีกางเกงแล้วนะ เราจะไปเปลี่ยนเสื้อในห้องน้ำนะคะป้าป้าไปในห้องน้ำกัน เสื้ออยู่ในกระเป๋าเราแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าใส่ออกมาแล้วจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะแม่ ไปเป็นไงโอเคปะ รถไฟรถไฟ สวยไหมคะ ใส่ได้นะ เรามีสิทธิพิเศษนะคะ นี่ของ เอ เอส Serenade แล้วก็มาแลกซื้อโดนัทกัน หกชิ้น หนึ่งร้อยบาท อ่ะให้ปายเลือกก่อน ปายเขาบอกว่าได้ ยี่สิบเจ็ด บาทอ่ะ สามชิ้น แล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบสอง บาทอีก สามชิ้น เป็นหกชิ้น
เขาเขาขายยังไง
ปายเอาพอนเดอริงตรงนี้ใช่ปะ
อืม
โอเค พี่ฝ้ายเอา พี่ฝ้ายเอาอันนี้พอนเดอริงแบบเนี้ย โอเค อีกอันนึงเอา เอาแบบนี้ปะ อ่ะทีนี้ไม่เกิน ยี่สิบสอง บาทอีก สามชิ้น สิบเก้า ก็ได้ ยี่สิบสอง ก็ได้
คือห้าฟรีหนึ่งคือ
ไปค่ะ
ก็ห้าฟรีหนึ่งคู่
อะไรยาย
นี่
ราคาวะ
ไปกิน
เราเอาอันนี้ก็ได้ นี่ค่ะ
เอากี่ชิ้น
สามค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วโดนัทหนึ่งร้อยบาทได้ตั้งหกชิ้นนะคะ นี่เราใช้สิ่งแล้วนะ โอเคไปถ้างั้นเราก็จะไปเดินต่อค่ะ ไปเลยไปเลย ได้แอบหลบนะคะ และนี่แหละค่ะเสื้อ FC kruFai นะ อุ๊ย เราชอบมากเลยอะเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วแบบทำให้เราดูดีอะแล้วดูสวยขึ้นเลยนะคะเนี่ยไปแล้วตอนนี้นะคะเราจะเดินรอบๆเซ็นทรัลไปเลยนะ ให้รู้ไปเลยว่านี่คือเสื้อเรา สวยมากใช่ปะนะคะ ใครอยากได้อย่ารอช้านะ สั่งเร็วได้เร็วนะคะ
ไปทำงานมา